พร้อมหรือยังกับการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งครั้งนี้ไม่มีแกงไม่มีเลื่อนแล้วนะครับพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมแปดโมงเช้าให้แค่ ห้าแสนสิทธิ์เท่านั้นสำหรับคนที่ชอบเที่ยวแต่ว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ลงทะเบียนก็คือแปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะหนึ่งกรกฎาคมนะเข้าไปก่อนประมาณสักเจ็ดโมงห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็ได้นะแล้วก็ถ้าใช้จริงก็คือสี่กรกฎาคมนะครับใช้จนถึงเมื่อไหร่นี่ครับสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต้องใช้สองแอปด้วยกันนะครับมีหรือยังเตรียมตัวก่อนนะแอปแรกก็คือนี่ฮะแอปพลิเคชัน Amazing Thailand โหลดก่อนอีกแอปหนึ่งน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับก็คือเขาจะให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเพราะครั้งนี้มันแค่ ห้าแสนสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับแล้วมันจะมีสนับสนุนที่แตกต่างกันมันถึงเป็นโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะเขาจะสนับสนุนเรื่องของค่าที่พักแล้วก็อาหารการกินมีคูปองคูปองอะไรต่างๆแต่มันจะมีการแบ่งแยกเป็นเมืองหลักจริงๆอันนี้มันจะเป็นเมืองรองแต่เขาใช้คำว่าเมืองน่าเที่ยวนะครับรัฐครึ่งเราครึ่งแต่มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยแบบนี้นะเมืองหลักเดี๋ยวค่อยอธิบายเมืองหลักนะเมืองหลักเนี่ยถ้าคุณไปวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยรัฐจะช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ออกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าห้องพัก หนึ่งพัน เราห้าร้อยรัฐห้าร้อยสำหรับวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าถ้าคุณจะไปเที่ยวส่วนมากก็ไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรัฐจะช่วยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นค่าห้อง หนึ่งพัน บาทรัฐช่วย สี่ร้อย บาทเราออกเอง หกร้อย บาทด้วยกันแต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคคุณจะไปเที่ยว ห้าสิบห้า เมืองน่าเที่ยวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ทุกวันนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มารู้แล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเมืองหลักมันจะมี ยี่สิบสอง เมืองด้วยกันนะครับไล่ตั้งแต่เชียงใหม่กรุงเทพกาญจนบุรีนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์อยุธยาเพชรบุรีสมุทรสาครสระบุรีกระบี่พังงาภูเก็ตสงขลาสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไปขอนแก่นโคราชนครราชสีมานะครับฉะเชิงเทราเป็นเมืองหลักด้วยนะชลบุรีระยองสมุทรปราการอันนี้ก็คือเมืองหลักนะครับส่วนที่เหลือนี่ครับห้าสิบห้าเมืองน่าเที่ยวใช้คำนี้แล้วกันเนาะก็คือนี่อ่ะใครแคปจังหวัดเอาไว้แล้วกันนะเมืองนี้ก็จะช่วย ห้าสิบ ห้าสิบ เอาให้สูงสุด ห้าสิบต่อหนึ่งคนทีนี้ในห้าสิบก็จะมีการแยกแบบนี้นะครับคือแบ่งเป็นสิทธิ์สำหรับค่าที่พักในเมืองหลักเนี่ยจำนวนแค่สามสิทธิ์และเมืองน่าเที่ยวอีกสองสิทธิ์รวมแล้วห้าสิทธิ์นะและค่าที่พักเนี่ยต้องไม่เกินนะสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องหรือว่าต่อคืนนะครับเวลาคุณจะไปเที่ยวเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปค้นหาว่ามันมีสถานประกอบการไหนร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการคุณก็มีแอปพลิเคชัน Amazing Thailand แล้วใช่ไหมคุณก็เข้าไปดูในนั้นแหละมันจะบอกไว้ว่าจังหวัดที่คุณไปเนี่ยมีร้านไหนโรงแรมไหนเนี่ยใครที่ไปต้องวางแผนก่อนนะเพราะว่าคุณต้องจองและชำระเงินอย่างน้อยสามวันก่อนที่คุณจะไปเที่ยวนะครับอ๋อแล้วมันก็จะมีไอ้พวกคูปองร้านอาหารให้ห้าร้อยบาทนะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเข้าไปกดดูรายละเอียดได้ในแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะแต่ ห้าแสนสิทธิ์ก็พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะก็หวังว่าระบบมันจะไม่ล่มนะแปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคมนะ